สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนการปลูกมะนาว โดยมีอัตราส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ เราใช้ดินปลูกในการเตรียม มีดินผสมปุ๋ยหมัก นี่นี่สองดินก้ามปู ดินดีจากลพบุรีครับ นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมเออ ดินใบก้ามปูแท้ เอามาผสมหนึ่งต่อหนึ่ง นี่อัตราส่วนที่ได้ อ่ะผสมนิยายแล้ว นี่เราซื้อถุงถุงขนาดหกคูณสิบสองมาหนึ่งกิโล นี่การเตรียมอุปกรณ์ของเรา อ่ะยายตักใส่เลย มือก็ได้ นี่เร็วกว่าไหมยายอันนี้จ้ะจะจับถุง อ่ะจับถุงครับจับถุง เดี๋ยวจะเอาเป็นภาษาอีสานดีไหม
ดี
<laughs> อ่าภาษาอีสานก็ได้ นี่
พอแล้วพอพอแล้วพอแล้วเอามะนาวนี่ที่เราใส่
ดินปลูก เดี๋ยวเตรียมดินก่อน มาอีกเดี๋ยวเอาให้มันเต็มถุงจริงๆเนี่ยคนอ่าจับกอหนึ่งต่อหนึ่งดูมันจะได้กี่ถุงตึ๊ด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 
แค่สี่อันพอแล้วนะ
เท่าไหร่นะ
สี่อันพอ
อ่าโอเคสี่อันพอ
เดี๋ยวเหลือไว้ทำพรุ่งนี้มาก
สองถุงได้สี่ถุงใช่ไหมอัตราส่วน
ถุงเดียว
ดินปลูกเราผสมเดี๋ยวจะได้กี่ถุงดูดิ ได้สี่ถุงพอดีนะ ไม่พอได้ที่หนึ่ง อีก แกะไม่ออกเลยใหญ่
ดึงขาดปวดมีดเจ้าเลยโรงแรมอ่ะ
ไม่ แน่น อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ก่อน
จ้ะ
ต่อหนึ่ง ก็ เท ส่วนผสมให้เท่ากัน อย่างละหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ผสม คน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  พอละนะ stop
ทำ
นี่แม่ขวดมินี่
ครับ ครับ สำหรับ วิธีการปลูกนะครับนี่เราเตรียมดินเรียบร้อย เลือกกิ่งพันธุ์ อันนี้กิ่งพันธุ์ที่เราทำไว้นะครับมีรากเต็มเลยค่ะ รากเต็ม ก่อนที่เราจะปลูกเราต้องแกะ ถุงพลาสติกที่เราห่อหุ้มไว้ออกให้หมดนะครับ ตัดออกเลย ก็ตัดทิ้งเลย นี่แกะพลาสติกออกให้หมด มาดูรากนะครับอ่ะมาซูมให้ดูรากชัดๆ นี่ อันนี้ทำไว้ สี่สิบห้า วัน ที่เราทำไว้ อันนี้จาก ทำจากไอ้ ว่านหางจระเข้นะครับ มีรากออกจริง การันตี อ่ะ อันนี้เอออ่ะถูปึ๊บอ่ะ ยายดินใส่เลย ปลูกง่ายๆ ปลูกปุ๊บเป็นลูกลูกทันทีครับ พร้อมเก็บลูกได้เลย พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วครับ ลูก ปลูกปุ๊บเป็นลูกเลย แต่ถ้าเราใช้วิธีการตัด มันจะตายช้า ช้า ช้ากว่านะครับ เพราะว่ารากระบบรากมันเหมือนเราเป็นการเพาะเมล็ด คล้ายๆเพาะเมล็ด แต่ถ้าแบบนี้ ก็เก็บเกี่ยวได้เร็ว แต่อายุน่าจะสั้นกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ อ่า เอาดินเติม ตั้งไว้ข้างเราเลย นี่ครับ เป็นลูกแล้ว รากพร้อมเดินอ่ะ อันนี้กิ่งนี้ ตัวนี้ก็ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาตัวนี้ที่เราทำ แต่ก็ได้ละ
รอลูกกินไหมเอาลง
ให้ดินใส่ กดให้แข็ง ต้นใหญ่ๆ ใส่เยอะๆยกได้ นี่ตรงนึง อันนี้ที่เราตัดไว้เมื่อวาน ตัดแล้วก็แช่ไว้คืนหนึ่ง นี่ ชุ่มชื้น เตรียมปลูก อันนี้ไม่ตายแล้วครับ แค่นี้ นี่ก็รากก็พอได้ แต่นี่รากไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ก็ นะหลับแล้วลูก <laughs> นี่ โอเค สต็อปไว้ก่อน